โยนเลยโยน
มาเอาอีกนะ
โยน
พี่อยู่ไหนมันโยนไหนอะ
คันจังเลยอ่ะ นี่เราเป็นคนแพ้ค่ะไม่ดี
เอาช่วยพ่ออีกอย่าไปทำนั้นนะ
มานี่เดี๋ยวติพลัดรูดไปโน่นมานี่
เริ่มแล้ว
เอาลืมแล้วลืมอะไร
เอานี้มาช่วยพ่อนี้มา นี่ นี่ เอาช่วยพ่อยกไป อันนี้อันนี้ ยกอันนี้ ยกอันนี้ไปให้แม่ไป
ยกอันโน้นมาอันที่คุณพ่อขุดอะยกมา ยกมาเร็ว เอายกมา
เอาให้พี่บัวไป จับสองมือ ไปให้พี่บัว ไปให้พี่บัว
โยน โยน
ไปให้ถึงอย่าโยน
ไอ้ตับตีไอ้ตับตีเลยโอ้ยเจ็บ กดมาอีก
นี่มาวันนี้ วันนี้
ดุ้มแล้วนะ
เอาให้พี่บัวนี่ นี่ สองมือ ยกไปเลย
ตั้ง
เอาวางให้พี่บัวมาเอาอีก
ไปคนอีกไป
มาเอาอีก